สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วเนาะจ้ามื้อนี้อากาศดีดีก็สิลงทะเลอีกหาเก็บอันมื้อนี้สิพาพี่น้องอันมาเอาหอยแมงภู่เด้อหอยแมงภู่อยู่ท่านี่มีแต่โตอันโตอวบๆโตอวบๆเนื้อหวานหวานเลยสิมาเอามื้อนี้คิดอยากก็เลยพาอันซิสิบักมานี่ล่ะปะอุอุปกรณ์ของเฮา <laughs> ตามมาเบิ่งเลยเนาะพี่น้องเนาะว่าเฮาสิได้หลายบ่แต่ว่ามันหลายอยู่แล้วละมองนี่มันหลายอยู่แล้วล่ะเอาเอารถสิบล้อมาใส่ก็บ่เบิดดอกแต่ตามมาเลยจ้ามาเบิ่งเลยโอ้ยตูด ตูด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 ไข่นุ้ยเยไข่นุ้ยเยเฮ้อเมื่อยบ่เบาหวานขึ้นละลูกข่อย <laughs> เบาหวานขึ้นแล้ว เอาย่างต่อเฮ้ยหมาหน่อยเอ้ยนี่แหละจ้าพี่น้องเขาก็ลงมาหอดหาดแล้ว เบิ่งสิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเด้ออืมน้ำก็ลงลงมือนี่พูน่ะ นั่นน่ะ เห็นบ่ก้อนหินก้อนหยังน่ะมีแต่หอยแมงภู่เด้หั่นอยู่หั่นนั่นสีดำดำเลี้ยวไปสีดำดำนั่นมีแต่หอยแมงภู่เต็มหนึ่งเอารถสิบล้อมาใส่กับบ่เบิดพี่น้องเอ้ยจิแม่นมันหลายคักอยู่นี่ หอยแมงภู่ก็มีแต่โตแซ่บๆหวานๆอ้วนๆอ่อนซ้อนคักอยู่นี่ เดี๋ยวเฮาสิไปอัน เบิ่งหมองเก็บเลยเนาะจ้ะเนาะก็สิย่างไปต่อหน้าอีกจักหน่อย โอเคจังไปเบิ่งพุ่นน่ะ แมนเบิดสีดำๆน่ะอืมแมนเบิดเบิ่งน่ะเป็นกีบเป็นกีบเป็นเงาเป็นเงาอยู่พุ่นอืมน้ำโขดหงโขดหินนั่นสีดำๆมันแมนเบิดนั่นหอยแมงภู่เออกินก็บ่ต้องได้อันนั่นพี่น้องน้ำมันสะอาด ระบบนิเวศอยู่นี่ดีดีเขาเจ้าเฮ็ดให้น้ำสะอาดน้ำทะเลนี่ใสล่ะบ่มีแบบอันสกปรกล่ะใสล่ะนี่กินได้แบบบ่ต้องคิด เอาเลยจ้าเฮาก็สิมาลงมือเอากันเลย Quiet my hand.
I am.
Yeah. You see it?
Mm-hmm.
นี่แหละพี่น้องเลือกเอาโลดนี่หน่วยใดใหญ่หน่วยไหนน้อย <laughs> อยากได้รุ่นใดก็เอาเนี่ยค่ะนี่ come come closer come closer to mommy yeah you point where my hand go okay แล้วอุ้ยแต่อ่อนซ้อนคักเบิ่งแน่เนี่ยจักสิเอาหน่วยใดเลือกบ่ถือกพี่น้องหลายคักหลายเนี่ยอือแต่ละหน่วยแต่ละอันแน่หลายหลายเนี่ยเนี่ยแต่ว่าเป็นหอยแมงภู่ดำเนาะพี่น้องมันบ่สีสีบ่คือบ้านเฮาแต่ว่ามันก็แซ่บแซ่บดอกหว่า เอาม่วนขนาดพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าไปขายในตลาดนี่ก็บ่แม่นถึกๆแค่นี่พี่น้องพาวหนึ่งบ่แม่นถึกๆวันต่อไป แต่ว่าเฮาอยู่นี่หาได้กินแบบตามธรรมชาติเลย Baby, did you come take camera near mommy? เย่นี่แหละเที่ยว <coughs> เนี่ย อ้อ นี่เอาหน่วยนี่เนี่ยโอ้หน่วยใหญ่ๆนี่ เนี่ย ฮู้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  หน่วย เอาจักเต็มถาดนี่ก็พอดอกบ่เอาหลายดอกกินบ่เบิดพี่น้องเอ้ย อือฮึ ถาดเดียวก็กินบ่เบิดแล้วเอาไปอัน ฝรั่งเขาเจ้าเอาไปล้างดีๆล้างดีๆแล้วเขาเจ้าอัน ขัวใส่อันกระเทียม ใส่อันเนย ไปขัวใส่กระเทียมใส่เนย นั่นแหละแบบสไตล์ฝรั่งเนาะของคนไทยเขาก็สิอีหยังไปหนึ่ง หนึ่งใส่ใบโหระพาก็เฮ็ดน้ำจิ้มสามรส นี่แหละพี่น้องเขาก็เลือกเอาตัวสีนี่ มันก็มีมีแต่ว่ามันก็คือการเบิดละวะเนื้อมันก็ได้ เนี่ย อู้ เอาม่วนเอามันเอาสนุกเลยจ้า เออ อืมเป็นก้อนเป็นก้อนอยู่ อืม คุณน่ะอันนี้บ่เอา <laughs> รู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 ฮูฮูฮู โอ้ยมึงเนี่ย พอยพอยพอยโอ้ยปูน้อยเอ๊ะ ปูน้อยซีซี มึงนี่ปูน้อยเนี่ยละซีซี ซีซีเห็นบ่ไอ้ปูน้อย เนี่ย กี่เอาน้อยนี่กันนะนี่ นี่ละนะ หน่วยนี่หน่วยใหญ่ แก๊สบัด And come close, come close. See, see, you're gonna see. ว้าวเบิ่งพี่น้อง เบิ่งความอุดมสมบูรณ์ อีปูเต็มหนึ่งวู้แตกยัวยัวอยู่ ว้าว see see wow look at that man วู้ความอุดมสมบูรณ์พี่น้อง เอ้ยเบิ่งแน่ล่ะ
So much holes.
อือฮะ
There's so much.
หลายคักอุ้ยเออเบิ่งพี่น้องอู้เบิ่งอีปูน้อย แตกยัวยุกอยู่เบิ่งเนี่ยอื้อหุ่นเอ้ยปูน้อยหลายคัก Here baby here here baby come come on Woo Woo Look at that Woo Wow Woo ปาดอุ้ยหลายคักพุ่นพุ่นวู้วู้พุ่นอืมโอเค โอเคเฮาก็เอาซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง เอาพออยากพอกินเนาะบ่เอาหลาย เอาพออยากพอกินก็พอ เดี๋ยวนี้เฮาก็สิกลับบ้านแล้วไปเฮ็ดแนวอยากแนวกิน โอเคพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ